สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้นะคะ มาจนถึงคิวของชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีแนวทางอย่างไรนะคะชาวพฤษภเนาะ ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ สนับสนุนติดตามผลงานนะคะ ช่วงนี้ภุ้นชิอาจจะแบบ <laughs> เหมือนไม่ค่อยต่อเนื่องนิดหน่อยนะคะ ในการทำงานเนื่องเนื่องจากว่ามีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากๆเกี่ยวกับต่างประเทศเนาะ ก็เลย อขอเวลา handle หลังบ้านก่อนนะคะอืมแต่พยายามจะทำคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card Pick a Deck อะไรต่างๆที่ที่ทุกคนเคยชอบนะคะ ก็จะพยายามกลับมาทำตรงนี้ให้นะคะ แต่ขอเวลานิดนึงเนาะนะคะ มาดูกันจ้าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ใบแรกนะคะ Page of Wands นะคะ Energy ของธาตุไฟ สื่อหมายถึงความร้อนแรงการกระตือรือร้นการมี passion แรงบันดาลใจนะคะ สิบถ้วยนะคะ Ten of Cups Justice ขึ้นมาค่ะ Queen of Cups นะคะ คุณเคยอยู่ในจุดที่เหมือนจะมีความสุข แต่ก็ไม่สุด <laughs> สุขๆดิบๆไหมชาวราศีพฤษภมัน แต่มันก็ยังมีความโชคดีอะค่ะ อยู่เยอะกว่าความโชคร้ายนะคะ เป็นไพ่ The World นะคะ The World Strength นะคะ สิบดาบ Six of Wands นะคะ ไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็สุดท้ายของคุณนะคะ เป็นสองเหรียญ Two of Pentacles นะคะ พลังงานนะคะะต้องขออนุญาตทำนายทั่วๆไปของชาวราศีพฤษภก่อนว่าจะเป็นยังไง คือจริงๆภาพรวมของคุณอ่ะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนนะ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเป็นคนที่ขี้สงสารนะคะแต่ว่ามันก็จะมีด้านลบของคุณ คุณอาจจะบกพร่อง มีไม่ใช่ความบกพร่อง อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการเจ็บปวด ในเรื่องของความรักมา ความรักตรงนี้อาจจะหมายถึงครอบครัวได้นะคะ การอยู่เกิดมาจากแบบครอบครัวที่ไม่อบอุ่น แล้วคุณจะมีความรู้สึกของการถูกทอดทิ้งอยู่ตลอดเวลานะคะโหยหาความรักจากครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วพยายามที่จะดึงในเรื่องของอ่าความรักจากชู้สาวนะคะ มาเป็นตัวชดเชยกับสิ่งที่คุณเคยขาดหายไปในวัยเด็กนะคะ ชีวิตของคุณน่าจะเจอจุดที่มันค่อนข้างหนักเหมือน อ่าคล้ายๆอารมณ์เหมือนคนแทบจะตายทั้งเป็นนะไพ่สิบดาบคือคือจุกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีความการถูกหักหลังหรือสูญเสียบุคคลที่คุณรักไปนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยมันอยู่ในช่วงของการลุ้นกับคำตอบลุ้นกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับคุณมันในเรื่องของการหลุดพ้นจากความโชคร้ายจากปัญหาที่มันสะสมมาเป็นระยะเวลานานไพ่หกไม้เท้านะคะคือคือการปลดล็อกปลดเปลื้องความทุกข์ของคุณได้นะคะสิ่งใดที่คุณเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานจะบรรลุเป้าหมายและเต็มไปด้วยความรู้สึกของการมีความสุขมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะคะชีวิตของคุณค่อนข้างจะได้ใกล้ชิดกับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดหรือคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะเหมือนหันหน้ามาคุยกันมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกดีรู้สึกมีพลังในชีวิตนะคะในในพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะหลายๆท่านอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานอยากจะเดินทางไปในเรื่องของการไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือไฮไลท์สำคัญของคุณนะคะในเรื่องของเหตุการณ์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของงานกันก่อนนะคะว่าดวงการงานของชาวราศี พฤษภนะคะจะเป็นยังไงนะคะด้วยพลังงานของชาวพฤษภเนี่ยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในเกณฑ์คนที่มีการศึกษาดีนะคะเป็นคนเรียนเก่งนะคะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเรียนรวมไปถึงโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานด้วยเหมือนกันนะคะ งานถ้าพูดถึงจุดที่ผ่านมานะคะค่อนข้าง perfect มากมันไม่ได้มีปัญหาของความยุ่งยากอะไรนะคะทำที่ไหนก็อาจจะได้รับการดูแลเอาใจใส่มีความ ได้รับความเมตตาจากเพื่อนร่วมงานหรืออยู่ในสถานที่ที่มีชื่อเสียงมาตลอดเลยนะคะไม่ค่อยมีปัญหามากนักแต่ปัญหาที่มันรบกวนในเรื่องของการทำงานเนี่ยไม่ได้เกิดจากเพื่อนร่วมงานไม่ได้เกิดจากบุคคลแต่น่าจะเป็นตัวของคุณปมในใจหรือโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวของชาวราศีพฤษภนะคะที่มันเข้ามาบั่นทอนทำให้คุณไม่มีพละกำลังในเรื่องของการทำงานเต็มที่ทำให้คุณไม่มีสมาธิกับการโฟกัสในเรื่องงานได้เหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะอาจจะมีโปรเจกต์สำคัญเกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะไพ่หนึ่งขอโทษค่ะไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายถึงงานด้านการตลาดนะคะการต่อยอดสืบทอดธุรกิจของครอบครัวนะคะการพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาโดยที่อาจจะมีครอบครัวเป็นเป้าหมายสำคัญของคุณได้เหมือนกันเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภกำลังมีการตัดสินใจทุกอย่างอย่างละเอียดรอบคอบให้มากที่สุดและคุณกำลังจริงจังมากๆกับตรงนี้นะคะกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมีความสองจิตสองใจอยู่ว่าจะไปอย่างไรจะทำอะไรดีระหว่างที่เก่ากับที่ใหม่นะคะ โอกาสสองโอกาสเนี่ยคุณจะเลือกอะไรเป็นช่วงเวลาของการชั่งใจอยู่แต่สุดท้ายควรจะตกผนึกในเรื่องของความคิดของคุณได้ว่าสิ่งใดที่คุณทำแล้วเป็นตัวตนของคุณมากที่สุดนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์หนึ่งก็คือว่าพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้ทำสองอย่างในหน้าที่ขอขอโทษค่ะสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะสองงานในเวลาเดียวกันนะคะเป็นช่วงที่พยายามที่จะอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จโดยที่มีคำว่าครอบครัวเป็นเป้าหมายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำอยากที่อยากให้คุณพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดให้ได้เก่งที่สุดนะคะในเรื่องของการงานใครที่สอบรับราชการหรือรอคอยการ แต่งตั้งบรรจุนะคะเป็นพนักงานประจำเป็นพนักพนักงานเอกชนหรือข้าราชการได้เหมือนกัน ตรงนี้มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะมีโอกาสที่จะสมหวัง หรือว่าใครที่รอคอยกันในเรื่องของการโยกย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศ ตรงนี้อาจจะช้านะคะกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ เพราะมีในเรื่องของความคลาดเคลื่อนอาจจะมีการต้องแก้ไขเอกสารข้อมูลถึงสองครั้งถึงจะผ่านนะคะ ดวงของชาวราศีพฤษภนะเหมือนคุณกำลังชั่งใจอะว่าแบบเออจะอยู่จะอยู่ที่ประเทศไทยหรือจะไปที่ต่างประเทศดีเหมือนเหมือนระหว่างสองประเทศอะนะคะจะไปที่ไหนดีที่นะคะ ในเรื่องของการงานพฤษภนะ อืมจริงๆสิ่งที่คุณเช่เห็นขึ้นมา เหมือนงานอ่ะมันมันเนื้องานมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักอ่ะสิ่งที่มันมีปัญหาคือตัวคุณจริงๆนะอันนี้พยายามเจาะให้เหมือนคุณมีปัญหาในเรื่องของความรักมามีปัญหากับสุขภาพในเรื่องของจิตใจสุขภาพร่างกายแล้วมันส่งผลทำให้คุณไม่มีสมาธิที่จะโฟกัสกับในเรื่องของการทำงานได้เต็มที่นะคะมันเหมือนมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการกำลังใจต้องการ คนที่มามาพุชคุณให้คุณกระตือรือร้นขึ้นน่ะนะคะในเรื่องของการงานตรงนี้ปัญหาของคุณอ่ะมันสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเปลี่ยนแปลงได้นะคะถ้าคุณรู้สึกเหมือนคนที่หมดไฟหมดพลังรู้สึกท้อแท้ว่าเราตั้งใจแล้วอ่ะทำไมสิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะมันถึงได้แค่ได้เท่านี้รายได้ทำไมมันไม่ขยับอะนะคะ ขอให้คุณอดทนนิดนึงให้โอกาสตัวเองได้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะเพราะดวงของคุณมันเป็นดวงของการประสบความสำเร็จอยู่แล้วไพ่ใบนี้มันหมายถึงกว่าที่จะได้อะไรมาต้องล้มลุกคลุกคลานนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะใจเย็นกับการรอคอยความสำเร็จไม่ต้องรีบจนเกินไปนะคะอะไรที่เรารีบเกินไปมันก็จะเป็นโอกาสที่มันเป็นเพียงแค่ความฉาบฉวยนะคะมันก็จะอยู่กับเราไม่ยาวนานเนาะในเรื่องของงานมีอะไรที่ควรจะพึงระมัดระวัง อีกนะคะขอดูเพิ่มนะคะไพ่หกเหรียญนะคะ Six of Pentacles นะคะ เด็กถือดาบคุณดูเครียดนะจริงๆน่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนเหมือนย้ายย้ายบริษัทย้ายการทำงานไปอยู่ต่างประเทศเลยแล้วรอคอยคำตอบอยู่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะได้ไปเมื่อไหร่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือพยายามที่จะอ่าเหมือนเหมือนวิ่งเต้นน่ะนะคะ follow ในเรื่องของเอกสารข้อมูลต่างๆอยู่นะคะคุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะแค่ย้ำว่าอย่าใจร้อนอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะทุกอย่างมีเวลาที่ใช่และเหมาะสมนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้กับชาวราศี พฤษภนะคะเนาะเพิ่มเติมนิดนึงว่าหลายๆท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้สืบทอดกิจการรับช่วงต่อจากครอบครัวและก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความประมาทกดดันอยู่บ้างเพราะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีแบบเป็นเหมือนคนเป็นวัยรุ่นเป็นสมัยใหม่นะคะ จะต้องมาพัฒนานะคะธุรกิจของครอบครัวนะคะมันมันเป็นในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะแล้วทุกคนก็ลุ้นอยู่ว่าคุณจะทำได้ไหมนะคะคุณดูเป็นคนที่มีความพยายามเป็นในเรื่องของการสืบทอดนะคะวิชาความรู้ของครอบครัววิชาความรู้ของบรรพบุรุษหรือ สูตรอาหารธุรกิจการงานอะไรต่างๆแหละคุณคุณเหมือนคุณจะได้รับภารกิจมอบหมายได้รับมอบหมายตรงนี้มานะคะ ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงในจุดของการเริ่มต้นนะคะแต่ปังมากนะคะไพ่ The Magician คือการมีชื่อเสียงหรือคุณทำทุกอย่างออกมาได้ perfect มากๆนะคะโดดเด่นนะคะแล้ว เป็นในเรื่องของความสุขการได้รับการยอมรับนะคะอาจจะมีลูกค้านะคะ partner อะไรต่างๆติดต่อเข้ามาหาคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะหลังจากที่คุณทำโปรเจกต์นะคะของครอบครัวหรือการเปลี่ยนแปลงแผนการตลาดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้รับคำชมนะคะอาจจะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าดวงความขอโทษค่ะดวงการเงินนะคะการเงินก่อนการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องการเงินคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีความขัดสนในเรื่องของการเงินมากนักบางท่านอาจจะได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่เพราะในนี้เป็นผู้หญิงนะคะที่คอยโอบอุ้มคอย support คุณอยู่ตลอดเวลาหรือว่าคุณอาจจะเคยอยู่จุดของความติดลบขั้นสุดเลยนะคะมีปัญหาในเรื่องของคดีความการโดนโกงหรือว่าการงานเนี่ยก็คือตกงานนะคะทำให้การเงินของคุณชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงของตุลาคมที่ผ่านมาทำให้คุณดูมีความกังวลมากๆนะคะคนที่จะคลายความทุกข์ให้กับคุณได้คือคนที่อยู่ในครอบครัวคนที่รักคุณดั่งสายเลือดอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์คุณแม่คุณแม่บุญธรรมหรือ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะที่จะมา support ช่วยเหลือคุณได้นะคะในในพลังงานการเงินของคุณเนี่ยมันน่าจะติดขัดอยู่ช่วงหนึ่งนิดหน่อยนะคะแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้แบบฉลุยเลยนะคะไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายถึงการทำนวัตกรรมสินค้าสิ่งใหม่ๆออกมาด้วยการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาต่อยอดกับของเดิมที่คุณมีอยู่แล้วนะคะเช่นคุณทำ packaging ให้มันสวยขึ้นนะคะในในเรื่องของกิจการของครอบครัวนะคะหรือว่า คุณทำนวัตกรรมนะคะผลงานการประดิษฐ์ประดอยอะไรต่างๆขึ้นมาใหม่นะคะจะได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะผลพวงมาจากความจริงใจความพยายามของคุณด้วยในการทำงานตรงนั้นนะคะจะทำให้รายได้ของคุณกลับมาอยู่ในจุดของความปลอดภัยนะคะแล้วก็คุณค่อนข้างจะแบบเขาเรียกนะผ่านผ่านจุดวิกฤตนะทางการเงินนะคะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเด็กถือถ้วยนะคะสี่ไม้เท้า Death นะคะอืมเปรียบเสมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาอีกรอบแต่มาฟื้นมาในเวอร์ชั่นของผู้ที่ตื่นรู้เข้าใจแล้วก็จะสามารถจัดการปัญหาทางการเงินทุกสิ่งทุกอย่างได้ใครที่คุณโดนโกงนะคะถูกอ่า ถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของการทำงานต่างๆทำให้รายได้ของคุณแบบขาดมือไปเลยนะคะคุณจะฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้นะรายได้ของคุณกลับมาแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลเลยของชาวราศี พฤษภนะคะ ยินดีด้วยเนาะอืมไม่ต้องกังวลนะ มันจะมีความแบบรู้สึกอึดอัด รู้สึกประหม่าใจบ้างเล็กน้อยนะคะ คุณผ่านไปได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของดวงความรักกันนะคะ ขออนุญาตทำนายนะคะ ถึงคนโสดก่อนเลยนะกันนะคะ คนโสดความรักจะเป็นอย่างไร คนโสดค่อนข้างจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นเป็น คนที่อ่อนโยนกับคู่รักมากๆ หรือคุณอาจจะเคยมีอดีตนะคะ เคยคบกับใครสักคนหนึ่งที่ดูเป็นคนอ่อนหวานจริงใจ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายน่ารัก เป็นผู้ชายที่รับฟังปัญหาความทุกข์ต่างๆของคุณเนี่ยนะคะอ่าเป็นเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ายากมากที่จะได้เจอกับคนคนนี้ คุณก็เลยมีความฝังใจอยู่ในความรู้สึกนะคะ เก็บเอาไว้ในใจนะคะ การเลิกลาขาดจากการอาจจะเป็นในเรื่องของการนอกใจอ่ะอาจจะเป็นคุณตัดสินใจผิดพลาด มีคนใหม่เข้ามา หรือเขาคนนั้น นะคะ มีการตัดสินใจยุติเส้นทางเดินกับเดินเดินกับคุณเพราะอาจจะความจำเป็นในเรื่องของการต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าถึงเวลาแล้วคนเรามันหมดเวรหมดกรรมจากกันนะคะ ภายใต้เหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ยุติได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะใจของชาวราศีพฤษภนะตัวคุณเนี่ยเหมือนอยากจะให้พลังกับตัวเองนะคะสำหรับคนโสดเพิ่งจะเปลี่ยนงาน เพิ่งจะเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบเหมือนปลุกพลังของตัวเองให้ขึ้นมา ให้มีความสดใสสดชื่นนะคะ โดยที่มีครอบครัวนะคะเป็นเป็นสิ่งที่ฮีลใจคุณ เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยของคุณนะคะสิบถ้วยนะคะ ทำให้คุณสามารถผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตไปได้ ความล้มเหลว ความบอบช้ำบาดแผลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สำหรับดวงความรักของคนโสดนะคะสิ่งจริงๆมันจะมีความคาบเกี่ยวนะคะ ระหว่างเก่ากับใหม่เข้ามานะคะ มีคนเก่านะคะที่จบกันไปแล้วที่ตัดขาดไปแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากได้ไม่อยากต้องการเขาแล้วนะคะ มีการวางแผนที่พยายามจะดึงคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เพราะความรู้สึกเสียดายในความ perfect ของชาวราศีพฤษภได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นพลังงานที่ตัวคุณนะคะ เคยรู้จักกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาที่มันใหญ่มากจนถึงขั้นต้องหยุดคุยไม่สามารถที่จะไปต่อกับคนคนนี้ได้แล้วทิ้งบาดแผลเอาไว้ในใจเรื่องราวความทุกข์ทั้งหลายนะคะมันมันมันจบแล้วนะคะถึงเวลาที่ปัญหามันคลี่คลายจะได้ปรับความเข้าใจจะได้หันหน้ามาคุยกันนะคะภายใต้ที่มีครอบครัวนะคะมีครอบครัวเป็นกำลังใจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้นะคะช่วงเวลานี้นะคุณคุณอาจจะรู้สึกกำลังลังเลอยู่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาดีไหมจะเป็นอย่างไรนะคะแต่สุดท้ายอะไรที่ถูกกำหนดไว้โดยโดยเบื้องบนน่ะนะคะความเป็นคู่กันแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะแยกจากกันได้นะคะห่างกันได้แค่ชั่วคราวแต่สุดท้ายจะต้องโคจรกลับมาเจอกันใช้ชีวิตร่วมกันแต่เป็นการกลับมา ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนิสัย ในเรื่องของอารมณ์ทัศนคติความคิดต่างๆ ก็จะมีแบบการระมัดระวังคำพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ ความรักคนโสดเพิ่มเติมให้นะคะไพ่ The Chariot นะคะ เป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวราศีกรกฎนะคะ มีใครสักคนหนึ่งที่กำลังเดินทางเพื่อที่จะกลับมาขอโทษคุณ จะงอคุณนะคะไพ่หกถ้วยคือการมีของขวัญของสำคัญติดไม้ติดมือมาให้นะไพ่เด็กถือไม้เท้านะเขากำลังแบบ วางแผนอยู่นะคะว่า จะเข้าหาคุณยังไงนะคะ หาฤกษ์งามยามดีอยู่ว่าเออจับยามด้วย <laughs> นะคะว่าถ้ามาหาคุณตอนนี้คุณจะปฏิเสธหรือเปล่านะคะ คนคนนี้เขากำลังคิดเรื่องของคุณหนักมากๆเลยนะคะ ก็ มีเกณฑ์นะที่คุณจะได้รับข่าวสาร ของคนคนนี้ แต่เขากลับเข้ามาด้วยความรู้สึกของการอยากเป็นครอบครัว อยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากขอโทษ อยากชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เคยที่เคยแบบเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ โดยที่เขาก็อาจจะไม่รู้ตัวไปนะคะ มันเป็นความพังพลาดเนาะ ก็บทสรุปอ่ะคือคือได้ลงเอยกันนะคะ <laughs> ได้ลงเอยกัน ได้เคียงข้างกัน support กันและกัน โดยที่มีครอบครัวนะคะ เป็นเป็นกองเชียร์ เป็นกำลังใจให้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าดวงความรักของสถานะ ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไร ซึ่งสถานะที่ไม่ชัดเจนก็คืออยู่ในโหมดของการเป็นคนคุย อาจจะไม่มีคำว่าเราเป็นแฟนกันนะ อย่างอันอย่างเงี้ยยังก็คืออยู่ในโหมดนี้นะคะ เป็นโหมดที่แบบ งงๆนิดนึงนะคะว่าเราเป็นอะไรกันนะคะ แต่ว่าก็มีใจให้แก่กันและกันเนาะนะคะ ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะการได้ได้รู้จักกัน การได้เจอกันเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของความรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นหน้า ความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็รู้เลยว่าเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของเรา เป็นคนที่ใช่แล้วนะคะ เราจะหยุดที่คนคนนี้นะคะ แต่ภายใต้เหตุการณ์ความรักที่คุณรู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคนที่อบอุ่นน่ารักกับเรา ทุกอย่างจะต้องง่าย ทุกอย่างจะต้องราบรื่น แต่เหมือนเจอวิบากกรรมทางความรักที่รุนแรงมากๆ มีคนที่พยายามที่จะสร้างสถานการณ์ เพื่อที่จะแยกคุณทั้งคู่ออกไป ไม่อยากให้สมหวัง ไม่อยากให้ได้คุยกันนะคะ เพราะทนไม่ได้อาจจะเป็นความอิจฉาริษยา หรือว่าอาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งคือแอบชอบคนคนนั้นอยู่ก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องของความเจ็บปวดหนักมาก ความรู้สึกคือแบบพังไปสุดๆเลย คุณทั้งคู่อาจจะแยกกันไป ไม่คุยไม่สื่อสารมองกันในแง่ร้ายกันไปหมดนะคะ แต่พอเวลามันผ่านไปนะคะ อารมณ์ของคุณมันก็จะผ่อนคลายนะคะ เข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้น หูตาสว่างมากขึ้นว่าสิ่งที่ได้รับรู้มามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย มันเป็นการใส่ความ มันเป็นการใส่ร้ายอ่า กันและกันอยู่นะคะ เหมือนชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับการติดต่อจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนนี้เป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะ มีราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ ซึ่งซึ่งบุคคลนี้นะคะอาจจะเกี่ยวพันกับคุณนะคะ มีอิทธิพลกับคุณเนาะในเรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเข้าทางครอบครัว ติดต่อไปทางครอบครัว หรือว่าอาจจะติดต่อมาหาคุณนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการพยายาม พยายามที่จะ ย้อนกลับเข้ามานะคะ คือการประคับประคองนะคะ อยากพาไปเปิดตัวกับครอบครัวนะ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมา ดูเขาจริงจังกับคุณมากๆนะ เหมือนเขาไปตื่นรู้นะคะ ไปรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วว่า โอ้โห สิ่งที่ได้รับรู้มาแบบมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะคะ คุณถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้เขามองคุณในด้านลบไปหมดเลย หกไม้เท้าคือความสำเร็จความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดใบนี้ขึ้นมาคือการแต่งงานนะคะ คนคนนี้นะคะ เข้าใจรู้ใจตัวเองแล้ว มีการวางแผนด้วยแหละนะคะว่า จะมาหาคุณยังไง จะพูดกับคุณยังไง กำลังซ้อมบทพูดอยู่นะคะ จะทำอย่างไรดี เพราะสิ่งที่เขามองเข้ามาหาชาวราศีพฤษภคือ คุณดูนิ่งอ่ะ คุณดูนิ่ง คุณดูแบบ ดูดูน่าเกรงขามนิดนึงอะไรเงี้ยเขาทำตัวไม่ถูกอะนะคะ ซึ่งซึ่งเขาก็ค่อนข้างจะเกรงใจคุณด้วยตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคือแบบคุณดูเป็นคนที่มีความทรงพลังอะและมองไปถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นคือสิบดาบอะค่ะ ตัวคุณหนักมากกับเหตุการณ์ที่เคยแบบได้รับผลกระทบนะคะ แต่เขารู้สึกแย่นะ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกแบบ สำนึกจริงๆนะคะ กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะคะ กับความผิดพลาดและอยากจะกลับมาชดเชย ในรูปแบบของการแสดงความรักออกมา จะไม่กักแล้ว จะไม่ทำตัวแบบ เอารัดเอาเปรียบคุณแล้วนะคะ จะพูดความในใจทั้งหมดออกมานะคะ เพื่อที่จะรักษาคุณเอาไว้ในชีวิตนะ ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะ เขาคิดว่าเขาอาจจะเสียคุณไปตลอดเลยนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาของ ไม่สามารถที่จะอดทนอะไรได้นะคะ มีพลังงานของครอบครัวเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ครอบครัวอาจจะเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยเหลือที่จะให้ความรักครั้งนี้นะคะ ได้ได้เริ่มต้นกันสักทีหนึ่งนะคะ มีการปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างครอบครัวนะคะไพ่สามเหรียญแปดดาบนะคะอืม Queen of Cup เนาะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นความรักที่เขาจะยอมคุณแล้วนะคะ เป็นความรักที่มาจากการดูแลเอาใจใส่นะคะ การแสดงความรักความห่วงใยคำพูดที่อ่อนโยนอ่อนหวานขึ้นมานะคะคนคนนี้รู้สึกผิดจริงๆนะคะ หรือว่าเรื่องราวกลับกันได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปกระทำเขา โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเวลานั้นนะคะ พอถึงจุดนึงเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยคุณกำลัง เข้าใจสถานการณ์แล้วคุณอาจจะรู้สึกผิดกับคนคนนั้นนะคะ ก็เลยอยากจะเข้าไปขอโทษ อยากจะไปดูแลเอาใจใส่ แล้วก็รวมไปถึงแบบเข้าหาคนในครอบครัวด้วย อยากจะทำทุกอย่างให้ให้สมเกียรติสมฐานะของคนคนนั้นนะคะ แต่คุณเหมือนก็เหมือนคนที่แบบคิด แต่ก็ยังไม่ลงมือทำทันทีนะคะ ยังรอจังหวะ รอความพร้อม รอในเรื่องงาน รอในเรื่องของการเงินของตัวเองให้ให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ จะแล้วก็จะรีบนะคะ ที่จะเข้าไปง้อ แล้วก็ ความสัมพันธ์ลงเอยดีนะคะ มันเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันในรูปแบบของคนเป็นของคนในครอบครัวนะคะ จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักนะคะ ของสถานะของคนมีคู่ ชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นยังไง พลังงานของคนมีคู่นะคะ จริงๆ พวกคุณเริ่มต้นด้วยความรัก ความ ความห่วงใยการดูแลเอาใจใส่กันนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังถึงผลตอบแทนอะไรทั้งนั้นแหละนะคะ มีแต่ความรู้สึกดีต่อกัน แต่มันเจอเหตุการณ์ทางความรักที่รุนแรงเหลือเกินนะคะ ไพ่สิบดาบ ขออนุญาตดูให้นะคะ ความรุนแรงในตรงนี้คือ มีคนคนหนึ่งที่มัวแต่ไปมุ่งมั่นเพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยของตัวเอง โดยที่ไม่แยแสความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์ทำให้มันมันมีความน้อยใจ มันมีในเรื่องของความไม่ balance นะคะในในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ มันจะหมดไปแล้วนะคะ มันจะจบแล้วนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คืออาจจะเป็นการ เดินหน้าในความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ เป็นการการสร้างความรักนะคะ การให้ความรักกันให้ความอบอุ่นหรือรวมไปถึง ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งใดที่เคยทำนะคะ สิ่งดีๆใดที่เคยทำก็จะกลับมาทำให้นะคะ เป็นการง้อ เป็นการขอคืนดีนะคะมันเป็นในเรื่องที่ว่าเหมือนเหมือนคู่รักของคุณอ่ะเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขานะคะ ตอนเนี้ยในที่ผ่านมาคุณดีกับเขามากๆ คุณดูจริงใจกับเขา คุณดูห่วงใยเขาไปหมดเลยอะแล้วเขาเคยเอารัดเอาเปรียบคุณ หรืออาจจะทอดทิ้งคุณภายใต้เหตุการณ์อะไรบางอย่าง พอเขาตื่นรู้ได้อะค่ะ เขาเลยรู้สึกว่าคุณดูนิ่งไป คุณไม่เหมือนเดิม จากบุคคลที่อ่อนโยน บุคคลที่ใจดี อะไรอะไรก็ยอมเขาเป็นฝ่ายที่ยอมเขาอยู่ตลอด แต่ตอนนี้คุณดูเป็นคนที่แบบนิ่งนะคะ ดูน่าเกรงขาม แล้วก็ อ่านใจคุณไม่ได้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ มันทำให้เขากลัวว่าการที่เขาจะทำตัวไม่น่ารักเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ คุณอาจจะไม่รับไม่รับความสัมพันธ์ของเขาเลย ก็เลยอยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะ คอยไปปรึกษาหารือกับคนนั้นคนนี้อยู่ว่าต้องทำยังไงดีกับความรักครั้งนี้นะคะ ขอดูต่อนะคะว่าเป็นยังไง นะคะ เขาคิดถึงคุณนะกระวนกระวายแล้วนะคะ ใจของผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ มีความกระวนกระวายถึงคุณมากๆ รู้สึก คือยิ่งนานไปเขาก็เหมือนมีภาพในอดีตที่คุณเคยเจ็บปวด คุณเสียงเสียงการร้องไห้ของคุณนะคะ คอยตอกย้ำนะคะ อยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาอยู่ตลอดเวลาทำให้เขาทนไม่ได้แล้ว เขาจะต้องรีบเข้ามาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีนะคะ ก่อนที่จะเสียคุณไปนะคะ ตอนนี้เขามีความห่วงใยคุณมากนะคะ เขามีความคิดถึงคุณ อยากดูแลคุณ อยากใกล้ชิด อยากแบบแสดงความเป็นเจ้าของให้ทุกคนได้รู้ว่า เขานี่แหละคือคู่ชีวิตที่ดีที่สุดที่จะดูแลคุณได้ดีที่สุดนะคะ สิ่งใดที่ เคยเกิดขึ้นกับคุณเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีเขาจะเยียวยาเขาจะรักษาจิตใจของคุณเองนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามนะคะ สนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนดูดวงศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ ภุ้นชิ่เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สสอนสดนะคะ รับไม่เยอะนะคะจำนวนคนไม่เยอะนะคะ แบบอบอุ่น แล้วก็ดูแลอย่างทั่วถึงนะคะ การันตีในเรื่องของความแม่นยำความรู้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ